ให้มันมานั่งไก่
มาแล้วครับพี่น้องโอ้เลขหน้าออกไปแล้วนะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ผม เลขหน้าสามตัวไปแล้วป้าหาสามศูนย์ขอเป็นแปดสามศูนย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่หลักที่หก
แม่
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่ง
มาเด้อพี่น้องมาลุ้นเลขน้ำกันครับ วันนี้เรียนลุ้นลุ้นอยู่สวนนะครับถือบอเสือกลับ เลขหน้า
รวยแล้วถือกินที่
หาสามศูนย์แม้มันเป็นแปดสามศูนย์ก็เก้าสามศูนย์เนาะอู้เป็นหา
อะเกือบได้เนาะ
โอ้ยมาพี่น้องมามาลุ้นน้ำกัน ทีมงานกำลังลุ้นครับ รอลุ้นครับ รอลุ้นก็มีนะครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
เลขที่ออก
ยายรวย
อะอะมันนาเลย
เจ็ด แปดหนึ่ง
เอาบ่เสียกันหนาวเฮ้ย
เจ็ดแปดหนึ่งฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง
แปด หนึ่ง
โต๊ะไก่เลยมีแปดมีเจ็ดมีหนึ่ง
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประ
ข่อยนี่สิพาเจ้า ตกน้ำใต้จากบอก
เป็นยัง
จำหลักขึ้นมาใหม่
มันเสียทาเลขช่องเลขล่างออกเก้าหนึ่งนี่ข่อยใต้ทันทีโลด
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
ตายคือกัน
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้ง
เลขถูกเนาะ
เออ คือบ่เอาคือบ่ต่อ
สุดท้ายค่ะ
ข่อยซื้อเก้าสองร้อยคูณร้อยพุ่น
โอ้
ข่อยไปซื้อได้จะได้ยังวะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ซื้อตัวไหนเดียวนี่ มาดออกเก้าศูนย์กับใครเดียวเนาะ
อย่าให้หมอกหมอกข่อยเฮียเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เอาไปให้แหละ
โอ้โหเจ็ดแปดหนึ่ง มาพี่น้องมามาลุ้นกันนะครับกำลัง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ทีมงานเรากำลัง จะปังหรือจะปั้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ ออกรางวัลเลข
เอาเดิน
สู้สู้สู้
ท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
เอารุ่นเด้อรุ่นเด้อให้ก็ดีเด้อแท่นเจ้าซื้ออยู่ว่าแท่นเฮ้ยผู้บ่ปากได้สิถือเหล็ก
เจ็ดแปดหนึ่งภาพไม่ค่อยชัดเลย มาพี่น้องมา
เลขจักเลขละวันเท่าไหร่ยังซ้ำอยู่
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เออ นั่นเอง
เลขที่ออกหกห้าหก
โอ้ย
หกห้าหกฟังอีกครั้งนะคะ
ห้าหก
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
บ่มีเลยห้าหก บ่ได้ซื้อเลยห้าหก
หก ห้าหก
บกขึ้น
แปดหนึ่งก็บ่ได้ขึ้น
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสอง
โอ้ ยเก้ากับหก
มามารุ่นบัตรมา
ครั้งนะคะ ในลำดับต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
เก้ากับหกตัวไหนสิมาเด
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทค่ะ
ถ้าหกมาตายข่อย หกหนึ่งก็ตายหกศูนย์ก็ตาย
ตายหมด
เจ้าหันแหละ
มันมักเอาเหล็กล่ามาออกเหล็กไทยคือกันเด้
เออ เจ้ามันไปซื้อว่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
บ่บ่ซื้อ บ่ซื้อแต่เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
คือกันเหรอตัว
หก
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ตายเลยกู
มาศูนย์ก็ได้เนาะศูนย์เก้าศูนย์สามก็ได้เนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
เขาถือเบิดบ่
แม่นศูนย์สี่ก็ถือ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
แมน
คัน
และ
ถ้ามารัก
มันมาศูนย์
หลักที่หก
ศูนย์จะถือเบิดแหละ
มามาลุ้นลุ้นลุ้น
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ
ลุ้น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 
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ ได้แก่ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดพังงา
อุ้ย
คุณนงลักษณ์ไตรพิพัฒน์และผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ รองผู้ขออภัยค่ะหลักสิบนะคะ
ตอนที่เอ๋ยเอามามีได้
แมนบอ
รองผู้ว่าราชการจังหวัด
แมน
เมื่อ
พังงา
ผมหงอกกูล่ะ
กี้นะบอ
ว่าที่ร้อยตรีกิติภพรอดดอนค่ะ
ผมหงอกอีหลีพวกนี้นี่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้ยบ่เป็นหยัง
เนี่ยรถมาแล้ว
ว้าวคือมันสิออกเดี๋ยวนี้เฮ้ย
หัวอันนี้แล้ว
มันยังหมุนอยู่ไหม
ศูนย์มาศูนย์มา
เขาเฮ่ได้วันเขาเห็นก่อนเนาะ
บอพร้อมกัน
บ่
เจ็ดหนึ่ง
ไปบ่ได้ไก่ของข่อยเลย
รางวัลเลขท้ายสองตัว
แหมอีนายน่ะยิ้มแล้ว
งวดวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
เก้า
หาสี่
หาสี่
สี่ ห้า สี่
ออกเลขเขาหมุนอีหลีเนาะ
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัว
ใช่ใคร
งวดวันที่หนึ่งมีนาคม
เลขเขาหมุนในโทรศัพท์ก็เขียนไว้
อายุเอื้อย
พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก
หาสี่
อายุห้าสิบสี่
ห้าสี่
ออกออกออกเลขเขาหมุนอีหลีเนาะ
สิบสี่ขอบมือบ้าน
รางวัลเลขหน้าสามตัว
ไกลเลย
รางวัลเลขท้ายสามตัว
หา
พร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไป
มันมีหายเนาะ
เลขลับวงใน
ครบแล้วนะคะ ต่อไปจะ
ไปเบิ่ง
โอ้
ทำการ
ดึกๆ
หา
ออกรางวัล
เลขลับวงในเขา
สี่
ที่หนึ่ง
เขียนไว้
มีหนึ่งรางวัล
โอ้มันออกอีหลีเนาะ
ตายเลย
เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
คอยว่าแล้วตัวมัน
เลขสองตัวบ่
และรางวัล
แม่น
โอ้แมนความเขาวายเลยว่ะ
ข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
ห้าสี่โอ
เงิน้รางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
ย
พระเดชเขาเขียนไว้บักเจออยู่ เลขลับวงในคอยเบิ่งประมาณตีหนึ่งตีสองหันเออ
เออเออ บอก เขาเขาบอกเขาบอกหนึ่งห้าสามไหม
เขา เขาหมุนไหม
หวยตัวเดียว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
ห้าสามไหม อะ พอกัน
ว่ายังเหิงยังเหิง
เอ้ยอีกจังหน่อยครับ อีกจังหน่อยครับ ผมเอา
ยังเหิงพอสิไป
ร้อยผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
อ่าพี่น้องเฮาสิมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งพร้อมกันครับพี่น้อง โอ้โห ออกมาได้ยังไงครับห้า
พังงา พลตำรวจตรีสมชาย
สี่พะนะ
ซื่อต่อตระกูลจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลต่อไปค่ะ
ดีต้นบอกห้าศูนย์ตัวเก่าเนาะ ตายเมื่อละหาศูนย์ตัวเก่าเนาะ โอ้ พี่น้อง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ
เหลืออีกสามลูกครับเหลืออีกสามลูก
ขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ทางนี้ก็ลุ้นกันสนั่นหวั่นไหวครับพี่น้อง
ปลัดจังหวัดพังงา คุณจักริดฝั่งชลจิต จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว อีกสองลูก อีกสองลูก
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
หกห้าหก หกห้าหก เจ็ดแปดหนึ่ง
ได้หมายเลขหนึ่งกรรมการ
จะมีเก้าไหม จะมีศูนย์ไหมครับ มาลุ้นกันครับโอ้ย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
โอ้เครียดกว่าหมอลำอีก
ได้แก่กรรมการหมายเลขหก
เครียดกว่าหมอลำอีก
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดพังงา
ฟังเด้อฟังเด้อบาดนี้
คุณนงลักษณ์ไตรพิพัฒน์จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้าย
เก้ามากกันฮะเก้าศูนย์มือเนาะ
ถือลายบ่เจ้า
บอกกันสองสามร้อย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
มาแล้ว มาแล้ว เอา
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง 6 ท่านได้เสียงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง 6 หลักค่ะ
มาแล้ว
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช 2568
เลขที่ออก
ค่อยว่ามีศูนย์บ่ลำมา
ฟังฟังเด้เฮ้ยอหยังวะฮะ
ศูนย์
โมแมน
แปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่
ศูนย์น่ะ เก้า
แปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่
เฮ้ย โอ้ยเกือบ
ฟังอีกครั้งนะคะ
หาสีแมงเลยกู
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช
คอยบอกแล้วว่ามันจะออกไก่เคียงกับเรา
2568 เลขที่ออก แปดหนึ่งแปด
เราเก่าสาม
มันออกไง
แปดเก้าสี่
มันจะเก่าสียังว่า
เก้าสี่
โดยที่รางวัลที่หนึ่ง
คอยมาเก่าเก่าสอง
อันนี้
มีรางวัลข้างเคียง
ว่ะ
ถือกบ่นี่
จำนวนสองรางวัล
ถือกบ่นี่เก้าสี่
เลขที่ถูกรางวัลไดู้แก่
ถ ก
สี่เก้าเก้าสี่นะ
หมายเลข แปดหนึ่งแปดแปดเก้าสามแปดหนึ่งแปดแปดเก้าสามและแปดหนึ่งแปดแปดเก้าห้าแปดหนึ่งแปดแปดเก้าห้า
เจ้าหันเอาสองอ๋ออันนี้เอาแค่สามตัวใช่ไหม สองตัวได้ไหมเจ้าก็ถูก
โอ้ยมัน
ฮะ
สำหรับผลของรางวัล
ให้ถึก ไอ้ยบ่
ก็ถึงนิสัย
สลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักนะคะ
เจ้าถึกบ่ลำ
ซึ่งมาจากรางวัลที่
เออ
บอกมันคือบอกเก้าศูนย์ว่ะ
หนึ่ง และรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่ง
แปดเก้าสี่
บ่ลำถึกลายไปไหน
มีนาคม
บ่ได้ถือก
พุทธศักราช 2568 มีดังต่อไปนี้ค่ะ รางวัลสามตรง มีจำนวนหนึ่งหมายเลขได้แก่หมายเลข 894 มีเงินรางวัลนะคะ
มันคือบอกเก้าศูนย์
เก้า
4,644 บาท
โอ้ยพี่น้องเจ๊งครับเจ๊ง
รางวัลสามสลับหลักนะคะ
เก้าสี่มี
มีจำนวน 5 หมายเลข
ออกอีหลีอ่ะ
ได้แก่หมายเลข 489 489 หมายเลข 498 498 หมายเลข
แปดเก้าสี่ โอ้
849 849 หมายเลข
เอ้ย เฮาว่าเก่าสองเขาถือมันแห้งร้อย
จะได้ยี่สิบห้าบาทด้วยเนาะ
948 948
กูร้อยบ่แล้วเว้ยเนาะ
แม่นบอ
และหมายเลข
บุรุเด้อขอไปเบิ่ง
984 984 มีเงินรางวัลจำนวน
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
586 บาทค่ะ